สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพบกับ Big Gun Funny Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆนะฮะฟังเกี่ยวกับเรื่องของ คนที่มีเส้นกากบาทนะฮะอยู่กลางฝ่ามือนะครับผม สำหรับคนที่มีเส้นกากบาทอยู่กลางฝ่ามือนะครับว่า อ่ะความหมายเนี่ย หมายความว่ายังไงนะฮะดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีกากบาทกลางฝ่ามือจะมือซ้ายหรือมือขวาก็แล้วแต่ นะครับ อันเนี้ยเหมือนกับคุณเนี่ยได้รับ พรจากสวรรค์นะฮะมาอยู่บนลายมือของเจ้าของลายมือนี้แล้วนะฮะ สำหรับคนที่มีเส้นกากบาทนะฮะอยู่กลางฝ่ามือนะครับผม ในต่างประเทศเนี่ยนะฮะหรือฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่า เปรียบเสมือนเหมือนสัญลักษณ์เหมือนไม้กางเขนนะฮะหรือตัวคูณ นะครับ ยิ่งเส้นเนี่ย ชัดลึกเท่าไหร่นะฮะความหมายก็ยิ่งชัด พรสวรรค์ของคุณก็ยิ่งชัดไปแบบนั้นเลยนะฮะ แต่ว่าการที่คุณมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนะครับผมมันจะต้องอยู่ระหว่าง ระหว่างเส้นใจกับเส้นสมองนะฮะซึ่งพาดผ่านกันนะครับ ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อนะครับระหว่างสมองกับจิตใจของคุณนะครับลักษณะของคนนะฮะที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยนะครับเหมือนคุณ ได้พรจากสวรรค์นะฮะคุณจะเป็นคนที่
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
มีเซนส์ นะฮะมีเซนส์เกี่ยวกับเรื่องของ การทำนายอนาคตได้นะฮะหรือว่าจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะครับสามารถอ่านวิเคราะห์ใจคนได้ดีเลยนะครับหรือว่าเป็นการทำนาย จิตใจของคนได้แม่นยำนะฮะบางคนนะครับบอกว่าคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยเป็นคนที่ฝันแม่นซะด้วยนะครับผม หรือเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้านะครับคล้ายกับคุณเนี่ยได้เคยไปประสบพบเจอกับเหตุการณ์นั้นมาแล้วเป็นคนมีความช่างสังเกตที่ยอดเยี่ยมนะฮะ ดวงชะตานะครับของคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนะฮะเขาบอกว่าสมัยเมื่อคุณยังเยาว์วัยนะฮะหรือยังเด็กเนี่ย คุณเป็นคนที่จะไม่ค่อยชอบเล่นกับคนหมู่มากสักเท่าไหร่นักนะฮะ คุณอาจจะเคยมีปาฏิหาริย์นะครับกับเหตุการณ์ ในการที่คุณเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุต่างๆและคุณก็รอดชีวิตมาได้คุณก็อาจจะเห็นสิ่งแปลกๆนะครับหรือ เอ่อได้ยินเสียงแปลกๆนะครับอยู่บ่อยครั้งซึ่งคนอื่นเขาไม่เห็นหรือคุณคนอื่นเขาไม่ได้ยินกันนะฮะแต่คุณอาจจะเป็นเขาเรียกว่า ยังไม่ได้ใส่ใจอะไรกับพวกนั้นมากนักเนื่องจากคุณเนี่ยยังเป็นเด็กยังเป็นเยาว์ยังเป็น คุณยังเยาว์วัยอยู่นะฮะคุณยังไร้เดียงสาและเมื่อคุณโตขึ้นนะครับใครที่เข้ามาหาคุณเนี่ยนะครับคุณจะเป็นคนที่ วิเคราะห์คนได้เก่งนะฮะมองออกว่าคนเนี้ยเขามาดีหรือมาร้ายนะฮะมาเฟกกับคุณหรือเปล่านะครับบางคนนะฮะเอาคุณไปพูดจาไม่ดีนะฮะหรือว่าเอาคุณไปนินทาเนี่ย มันก็จะมีเหตุการณ์ที่ว่า คุณจะล่วงรู้ได้นะครับอาจจะไม่ได้ล่วงรู้ด้วยตัวเองอ่ะแต่ว่าจะมีคนเนี่ยไปได้ยินมาว่าเขามานินทาคุณหรือเขามาว่าร้ายคุณเนี่ยแล้วเขาก็จะเอาเหตุการณ์พวกเนี้ย เอามาเล่าให้คุณฟังนะฮะโดยแบบ ปริยายไปเลยนะฮะ และคนที่เขาบอกว่ามีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ คุณจะ อย่างที่ผมบอกมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะครับ บางครั้งเนี่ยทำให้คุณเนี่ยแคล้วคลาดนะฮะ เช่น วันนี้คุณจะไป อ่างงานผ้าป่าสักงานหนึ่งนะฮะ กับ อาจจะเป็นรถบัส เป็นส่วนรวมเนี่ย แต่คุณอาจจะมีลางสังหรณ์นะฮะที่แม่น ซึ่งแบบทำให้คุณไม่อยากไปอ่ะนะครับ และปรากฏว่ารถที่จะไปทอดผ้าป่าทอดกฐินคันนี้ เกิดอุบัติเหตุจริงๆด้วยนะฮะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะสำหรับคนดวงของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นสถิติโดยรวมนะครับสำหรับคนที่มีเส้นกากบาทอยู่กลางฝ่ามือนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ทุกคนเสมอไปนะครับ แต่คือสถิติส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ พูดง่ายๆเลยนะครับสำหรับคนที่มีเส้นกากบาทนะครับ อยู่กลางฝ่ามือเนี่ย คุณอาจจะเหมือนเหตุการณ์ หลับตาเหมือนแบบเดจาวูอะนะครับ ก็คือว่าเหมือนกับเหตุการณ์เนี้ย คุณยังไม่เคยไปสถานที่เนี้ยคุณยังไม่เคยไปเหตุการณ์เนี้ยยังไม่เคยเกิดกับคุณ แต่คุณ อาจจะเคยเห็นสถานที่แบบเนี้ยนะฮะจากที่ไหนสักที่หนึ่งในเซนส์ของคุณนะครับ ว่าเอ้ย คุณได้เคยไปที่นี่แล้ว หรือเหตุการณ์แบบเนี้ยมันจะเกิดกับคุณนะครับทำให้คุณเนี่ยจะเป็นคนรอบคอบ แล้วก็ระมัดระวังนะฮะทำให้คุณเนี่ยแคล้วคลาดอยู่บ่อยครั้ง คนที่มีเส้นกากบาทอยู่กลางฝ่ามือข้างที่ไม่ถนัดนะครับ จะยิ่ง แม่นยำนะฮะ กว่ามือข้างที่คุณถนัดซะอีกนะครับ แต่สำหรับใครที่มีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือข้างที่ถนัดนะครับเขาก็บอกว่า ลางสังหรณ์ของคุณก็จะแม่นเช่นกัน แต่มันก็ต้องผ่านการศึกษา การฝึกฝนนะฮะแต่ว่ามันจะไม่แม่นยำเท่ากับมือข้างที่คุณไม่ถนัดนะฮะ นี่เป็นเรื่องที่แปลก การที่ดวงของคนมีเส้นกากบาทแบบนี้นะฮะเขาบอกว่าคุณเนี่ยจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณได้เลยนะเป็นนักพยากรณ์ก็ได้นะฮะเป็นหมอดูนะครับหรือจะเป็นครูบาอาจารย์ หรือแม้กระทั่งจะเป็นนักบวชนะฮะซึ่งจะไปชี้นำทางสว่างให้กับคนหมู่มากเนี่ยนะฮะดวงคุณก็จะเป็นแบบนี้นะฮะดวงของคุณเนี่ย เหมือนมีพระเกศคุ้มครองอยู่นะครับยิ่งถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่สายบุญนะหมั่นทำบุญสุนทานอยู่บ่อยๆเนี่ยนะครับ ความแก่กล้านะครับของพระเกศในตัวคุณเนี่ยที่จะคุ้มครองในตัวคุณเนี่ยยิ่งเข้มขลังมากขึ้นอีกนะฮะสำหรับคนที่มีเส้นกากบาทนะทำให้คุณเนี่ยมักจะแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆนะครับหรือสิ่งที่ไม่ดีได้อยู่เสมอ นะครับดวงจะเป็นแบบนี้จริงๆนะฮะสำหรับคนที่มีเส้นกากบาท นะฮะอยู่กลางฝ่ามือนะครับ และดวงของคุณเนี่ยสามารถที่จะเป็นนักวิเคราะห์นักพยากรณ์ได้ดีอีกเลย เพราะคุณจะมีความละเอียดรอบคอบนะครับเป็นคนที่ระแวดระวังและมีสิ่งลางสังหรณ์ในการเตือนสิ่งที่ไม่ดีอยู่สม่ำเสมอนั่นเองนะครับผมจะสรุปง่ายๆเลยนะครับสำหรับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ เขาบอกว่าคุณเนี่ยไม่ได้มีพลังพิเศษนะฮะเพียงแต่คุณเนี่ยมีพรสวรรค์วิเศษนะฮะอยู่ในตัวคุณนะฮะคุณมีเซนส์ที่แม่นยำนะฮะคุณมี ลางสังหรณ์ที่ยอดเยี่ยม แล้วก็เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะฮะ และดวงของคุณเนี่ยมีพระเกศในการคุ้มครองให้คุณเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่สม่ำเสมอ ถ้าคุณเป็นคนดี และยิ่งคุณเป็นคนที่ใจบุญสุนทานด้วย พลังของพระเกศเนี่ยก็ยิ่งแก่กล้านะครับ คุณเป็นคนที่มองปัญหา สามารถแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ ชี้ทางสว่าง พลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆได้เก่ง เข้าใจเรื่องที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ครับ ผมก็สรุปให้คุณได้ฟังแบบง่ายๆนะครับ ภายในระยะเวลาไม่นานนะฮะ สำหรับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือแบบนี้นะฮะ คุณก็ถือว่าคุณเป็นคนโชคดีนะฮะ และคนก็ สามารถที่จะไปช่วยเหลือคนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ และคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็สามารถที่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ไปได้ฟังกันได้นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะฮะในโอกาสต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ